ที่เขาค้อพี่เขาทรายเอ้ยไม่ใช่ครับ
โอ้อะไรวะพวกแกเนี่ยฉันเดินขาจะบิดเป็นเลขแปดอยู่แล้วแล้วเมื่อไหร่จะถึงรีสอร์ทสักทีอะร้อนก็ร้อน รู้เงี้ยนอนให้ยุงกัดอยู่บ้านดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นไข้เลือดออกนะ
โอ้ยหยุดหยุดหยุดพอที่ขี้เกียจเดินแล้วร้อนเหนื่อย
แกบ่นเหมือนอีลำยองขาดยาดองเลยไอ้ต้นมันบอกให้รอแถวเนี้ยรอแป๊บเดี๋ยวมันก็มาเก็บปากไว้ด่ามันเถอะ
ไอ้ต้นนะไอ้ต้นไม่เกรงใจคนหน้าตาดีมั่งเลยอีลำยอง
นินทาพรีเซนเตอร์วุฒิศักดิ์อยู่เหรอ อืมเจมส์จิมาเอง
โหยอุนจินี่แกหายไปไหนมารู้ไหมว่าฉันรอแกนานมากร้อนก็ร้อนรู้ไหมฮะ
อุ้ย โอ้ยบ่นจังเลยยองเจมส์จิก็แค่ไปดูร้านเองว่าร้านไหนที่ถ่ายบอลคืนนี้ฉันชอบดูบอลฉันเสพติดบอล
อีกแล้วพวกเสพติดบอลเนี่ยพาไปถ้ำกระบอกจะรักษาหายไหมเกลียดเกลียดโดยเฉพาะไอ้พวกผู้ชายที่ชอบใส่เสื้อบอลเนี่ย
มาสองทีมเลยนี่เพื่อนใหม่เราชื่อกอฟ ใส่เสื้อบอลเหมือนที่แกด่าซึ่งซึ่งหน้าเมื่อกี้เปียบเลยแมนยูมาเองแมนบอ
แม่นแล้ว
ต้องทำหน้าเรียบเฉยไว้เพราะเราคือพระเอก
ทำไมคุณหน้าพระเอกคนนี้จัง เคยเจอที่ไหน
ที่ตลาดน้ำสามสี่ชุก
อุ๊ยเทพบุตรมาอยู่ตรงหน้าเทพธิดา
อุ้ยเทพธิดาหน้าดำ
อ้า วก๊อฟมาได้ไงแล้วไม่ไม่มาเหรอ
ไม่ใช่ก๊อฟไหมคนละโคตรกันพอดีแวะไปซื้อหนังสือเรียนมานะก๊อฟจะสอบแล้วพอดีตั้งใจเรียนเลยซื้อเจาะระบบ
อ๋อเหรอ
network มาอ่าน
ก๊อฟขยันเป็นเด็กดีเด่นตรงที
ส่งผ่มกะลาคลอบคือเราเป็นคนดีแม่สอนเรามาดีครอบครัวเราสอนมาดีนะขยันอ่านหนังสือเย้ เอฟ เอช เอ็ม เต็มเต็ม มาหือมาเต็มหน้าปกระบบ ทรี ดี ทะลุปก ของใครก็ไม่รู้มาหล่นอยู่แถวนี้ของใครไม่รู้แต่กูถือมา
เหรอ อ๋อ
ครอบครัวสอนมาดี
นั่นไง จำได้แล้วไอ้ครอบครัวสอนมาดี
มองอะไรเธอเป็นใครไม่เห็นคุ้นเลยมองแบบนี้มีสิทธิ์ได้เสีย สตูดิโอฟันภูมิใจเสนอ บอกหัวใจ I Love You ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร แล้วคืนต่อมาเป็นคืนเดือนมืด เราก็มาดีกีตาร์ร้องเพลงกินเหล้ากันครับ ผมรักเมลัยจะอยู่ที่ไหนต้องกินเหล้ากันเพื่อนผมน่ะชื่อลำยองยกแก้วขึ้นท้องทุกวันทุกวัน
เออ เออ
บางคนแล้วก็หน้าตาดีบางคนดูดีเวลาจิ้มฟัน
เออ
บางคนแล้วก็สุดยอดบางคนแล้วก็สุดยอดเธอสวยหน้ากอดทุกวันทุกวัน
เขาก็ดูโรแมนติกเนาะเล่นกีตาร์เพราะดีอะ
เสียงกีตาร์เพราะแต่เสียงคนร้องน่าฟันไปเฉาะปาก
ดีดกีตาร์เพราะอย่างเงี้ยต้องร้องเพราะกว่าคนที่ร้องเมื่อกี้แน่เลยอะ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
โอ้ใจ
ลงทะเบียนฝากไว้เอาตัวกลับไป
เอา
จะได้เก็บรักษา ไงครับทุกคนผมร้องเพลงเพราะกว่าคนเมื่อกี้ไหมซึ้งละสิใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> ซึ้งมากเหลือนั่งซึ้งอยู่คนเดียวอ่ะ โอ้ยคนนี้ไม่ยอมไปไหนแอบชอบเราใช่ไหมเนี่ย
เปล่าสาหร่ายยังไม่หมดห่อ
อุ้ยจริงใจน่ารักดีไม่เห็นแกกินเลย <laughs> ชอบชอบชอบ
เฮ้
ยายยายมาเอง
เก่งจังเลยนะคะ
เออ
เล่นกีตาร์ตั้งนานแล้วยังไม่ง่วงอีก
โอ้ไม่โชว์ฟันได้ไหมนะ
อึดจังเลยเอ้า ช็อกกับรอยยิ้มที่ดำขลับของเรา อืม เดี๋ยวก็รักกลับเหมือนในสภาซะหรอก
ไม่ยอมนั่นเป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสได้เจอเหมียวยอมรับว่าเธอก็น่ารักดีแต่ก็ไม่มีโอกาสได้สานสัมพันธ์กันจนวันที่เพื่อนๆบอกว่าเหมียวจะมาดูหมอที่นี่แล้วมีแล้วครับที่ผมเนี่ยจะไม่มา
ถ้าจ่ายตังค์หมอเยอะๆหมอจะดูให้ดีหมดทุกอย่างเลย
ไม่ไหวงมงายเหลือเกินเออาก็มาดูหมอดูหมอผู้หญิงเนี่ยไร้สาระทำไมไม่รู้จักมีความเชื่อมั่นในตัวเองบ้างวะน่าเบื่อผู้หญิงที่บ้าหมอดูเนี่ย
ผู้หญิงก็งี้แหละ ถ้าแกไม่ชอบแล้วก็อยู่เฉยๆก็หมดเรื่องจริงไหม อืม ว้ายมันไปสู่มิติไหนล่ะเนี่ย
จริงหรือหมอผมดวงตกแล้วครับต้องทำยังไงหมอช่วยทีผมไม่อยากดวงตกครับหมอช่วยทีครับช่วยที
แม่งไม่อยากดูหมอ
ไม่ต้องห่วงนะหนูเหมียวหนูเหมียวอะดวงกำลังขึ้น หน้าที่การงานสบายบือสะดือโบ รับรองไม่นานนี้จะได้เลื่อนชั้นจากชั้นล่างไปทำงานชั้นบน
เออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอถามเรื่องเนื้อคู่ได้ไหมคะอยากรู้ว่ามาเมื่อไหร่
<laughs> จริงๆหมอก็ยังไม่มีเมียหรอกจ้ะแต่อย่าเอาหมอเลยหมอไม่ชอบอาบน้ำหมอตัวเหม็น เนื้อคู่ของหนูเหมียวนะจะเป็นคนผอมบางขาวตี๋ที่สำคัญใส่แว่นเหมือนหมอเลยนะจ๊ะ
ไอ้ก๊อฟชัดๆเลย
ไหนๆก็เจอกันรอบสองจะมีเหรอครับที่จะปล่อยให้เธอกลับคนเดียวถือโอกาสมาส่งเธอซะเลยแล้วผมก็พูดว่าเออผมดีใจมากเลยนะครับที่ได้มีโอกาสมาส่งคุณเหมียวนะครับ เขินนะ
หมอจดมาบอกว่าเนื้อคู่ขาวผอมตี๋ใส่แว่น ชัดเลย
ที่คุณคิด
หรือว่า
ใช่แล้ว
หรือว่าจะเป็น
ใช่เลยแต่ต้องแกล้งพูดว่า อ่านอะไรอยู่เหรอครับคุณเหมียว
เปล่าค่ะไม่มีอะไรพลอยหวยพลอยหวย
เล่นหวยเป็นสิ่งไม่ดีนะครับเดี๋ยวผมพาไปเข้าบ่อนเลยแล้วกัน <laughs> ดีกว่าเยอะเลยฮะหลังจากนั้นผมก็มีโอกาสได้ชวนเหมียวไปข้างนอกบ่อยๆแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ก็ยังดีที่ยังได้คุยกับเหมียวถึงจะเป็นการแชทกันก็ตาม และแล้ววันที่ฟ้าเปิดก็มาถึง วันที่เราสองคนออกมาเดทกินข้าวด้วยกันเป็นครั้งแรกมาถึงก็เขินใส่กันเลยละครับเอ้ยเขินครับ
เขินค่ะ
ก็ยังเขินอยู่ อีกอ่ะขอบคุณนะคุณเหมียวที่มาทานข้าวกับผม อยากทานอะไรสั่งเต็มที่เลยนะครับร้านนี้อร่อยทุกอย่างเต็มที่เลย
เหมียวกินง่ายค่ะกินอะไรก็ได
อุ้ย้กินอะไรก็ได้น่ารักมากๆเลยเขิน
มึงจะเขินอีกนานไหมฮะ
อุ้ย
อุ้ย
<laughs> ผมยืนรอจนเมื่อยแล้วจะสั่งอะไรครับ
เออคือคุณเหมียวกินง่ายๆงั้นข้าวผัดปูดีไหมครับ
เหมียวแพ้ปูไม่กินค่ะ
โอ้ไม่กินนายก
ไหนบอกว่ากินง่ายวะ อ๋อไม่เป็นไรงั้นเมนูอื่นก็มีครับ
งั้นเอายำปลากระป๋องดีไหมครับ
โอ้ยกินไม่ได้ค่ะเหมียวแพ้กระป๋อง
เย้ยมีแพ้กระป๋องด้วยเหรอวะเนี่ยเหลือเชื่องั้นเอาต้มยำกุ้งไหมครับ
อุ้ยภาคสองมาสามมิติใส่แว่นแล้วปวดตา
โอ้ไปโน่นเลยงั้นเอาเป็นต้มยำเงาะกระป๋องไหมครับ
เงาะกระป๋องหวานไปแพ้หวานค่ะ
แพ้แม่งทุกอย่างถ้าเด็กเสิร์ฟเตะลูกค้าเนี่ยจะผิดมาตราไหนวะ
งั้นเอาเป็นผัดเผ็ดจระเข้ที่ได้มาจากแม่น้ำอเมซอนและยัดไส้ด้วยหมูสับดีไหมครับเมนูง่ายๆนะครับจระเข้อเมซอนยัดไส้
ดีค่ะเมนูนี้เหมียวชอบง่ายดีค่ะงั้นเอาเมนูนี้แล้วกัน
น้องพี่ขอสั่งจระเข้อเมซอนยัดไส้หมูสับเหนื่อยมันวะ
เหนื่อย
กูไปอเมซอน โดนจระเข้แดกหัวอยู่
หลังจากผ่านวันนั้นไปเราสองคนก็เข้ากันได้ดีขึ้นคุยกันทุกวันในที่สุดก็เกิดเป็นความรักขึ้นมาครับ
กิ๊ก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  พี่เราถ้าหัวเราะกิ๊กกิ๊กเนี่ยมีความรักชัวร์ กิ๊ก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 ไม่มีกักกิ๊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 ก
และเมื่อทุกอย่างลงตัว มันก็ถึงเวลาที่ผมจะขอเธอแต่งงานสักที และวันที่เหมาะสมที่สุดก็คือวันเกิดผมพรุ่งนี้นี่แหละครับ วันเกิดไปขอแต่งงานเข้ากันเข้ากันเออ บรรยากาศสยองน่าดู วันที่จะขอเธอแต่งงาน โอ้ได้ feel มากครับได้ feel มากเลย จุดนัดพบ เฮ้ย เอาแล้วอะไรวะ เฮ้ย ทำไมไฟต้องมาแป๊บๆตอนนี้ด้วย มึงจะแป๊บทำไมแล้วพะถอยบ้า หมาดันหอนอีกรู้ไหมว่ากูกลัว ภาพตกจากผนัง สวยแล้วเอาไฟก็จะดับอีกเอาดับเลยสวยแล้วช่วยด้วยนึกแล้ววันเกิดมาขอเมียบรรยากาศสยองมากเลย
ไฟมาแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาใช้ผู้หญิงเก็บค่าไฟแล้วเหรอ
น่าสงสารน่าสงสาร
ผีหรือเปล่าเนี่ย
ผีอะไรจะสวยขนาดนี้
เจนยานทิพย์ช่วยทีตอนนี้มีพลังงานที่สวยเหลือเกินอยู่หนึ่งคนไม่ตลกนะทำเงี้ย
แต่เหมียวตลกอ่ะ
ตลกตรงไหน
ตลกอ่ะ
อุ้ย
ดูสิเหมียวเอาอะไรมาปลอบ Happy Birthday นะ
ว้า
มีความสุขมากๆนะ
สุขมากเลย หายกลัวหายโกรธ อยากจะเข้าไปกอด จะโดนตบไหมเนี่ย ขอบใจนะ เออ แล้วถ้ากอล์ฟอยากจะขอของขวัญวันเกิดอีกอย่างกับเหมียวเนี่ยจะได้หรือเปล่าวะ เออคือกอล์ฟ เออกอล์ฟเออ
ลองมองดูข้างล่างสิ
ก็เออมองอะไรข้างล่างให้มองอะไรข้างล่างเออ อะไรอะเออเออ แต่งงานกับเหมียวนะ มาขอตัดหน้ากูเฉยเลยเอ้าเฮ้ยเซอร์ไพรส์กลับซะงั้นนะโอ้ยโอ้ยหญิงขอแต่งงานแสดงว่าเราหล่อไม่ใช่เล่นเลยหญิงขอแต่งงานโอ้ยหนึ่งในล้านของผู้ชายไทยอิจฉาผมไหมครับหญิงขอแต่งงานอ่ะ สุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะเอ่ยปากขอแต่งงานก่อนแต่ผมก็เชื่อว่าถ้าคนสองคนมีความรู้สึกที่ตรงกันและรักกัน สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ก็คงไม่ต่างกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเกิดรักใครสักคนหนึ่งก็อย่าเก็บคำคำนั้นไว้นะครับ อย่ารอจนทุกสิ่งทุกอย่างหายไปก็ขอให้ทุกท่านสมหวังในความรักเหมือนเราทั้งสองคนนะครับ ขอบคุณมากครับ